ร้านนี้
ลุย
มา
อือหือบรรยากาศดี
ปั่นมาถึงตรงนี้นะก็เที่ยงพอดี
อืม
งั้นเติมพลังก่อนเลย
ดีเลยเจ๊
แกควรจะกินเยอะๆเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยต้องใช้แรงอีก
ใช้แรงอีกจะพาทำอะไรอีกเนี่ย
<laughs> แหมมากับวัยรุ่น
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่สั่งให้เลยดีกว่าเอาแบบเพิ่มพลังงาน
โอ้โห โอ้โห
นะชิมาเซน มาแล
ว้าว
้ว
โอ้โห
ありがとうございます
มื้อนี้จัดเต็มมาก
อือหือ
อืมเต็มแน่ๆเนาะ
แต่ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราลองที่โซบะเลยเพราะว่าโซบะเนี่ยเป็นโซบะของเมืองชิชิบุ
ครับ
รสชาติจะไม่เหมือนที่อื่น
จริงเหรอ
ใช่ทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่น
ลองก่อนเลยแล้วกัน
ลองก่อนเลยลองก่อนเลย อืม texture มันต่างอ่ะ
อืม
มันต่าง สมมติว่าไปกินโซบะที่อื่น
อืม
มันอาจจะ ไม่หนึบเท่านี้
ใช่นี่มัน
มันอาจจะตัดกัดแล้วขาดเลยแต่เนี้ยมันจะหนึบหนึบหน่อย
เหนียวเหนียวเนาะ
อืม โอ้โหแต่ให้เพื่อนๆดูอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โห
หมูสองแผ่นเท่านั้นอ่ะปิดข้าวได้มิดชามเลยอ่ะดูดิ ใหญ่มาก
อืม
อืม
กิจกรรมต่อไปนะ ใช้แรงแค่ไหนผมก็เอาอยู่ได้มื้อนี้เข้าไปรับรองสบาย
อ๋อ อ๋อใช่แล้วก็ไม่ไกลด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าจะมาจากฟู้ดฟาร์มขับมานิดเดียวเองไม่ไม่ถึงห้าประมาณ
ครับ
ห้าหก นาทีเนาะหรือว่าจะเริ่มจากสถานีรถไฟก็ไม่ไกลประมาณสักสิบ
อืม
สิบห้านาที
ใช่
ดีดีดี
เดินทางง่ายอร่อยด้วย
อืมเดี๋ยวตอนนี้นะกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ
โอเค
เอาให้หมด ถึงแล้วจอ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 ด
จอด
คืนจักรยาน โอเค คืนจักรยานแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะเดี๋ยวเรานั่งรถบัสไป
ครับ โอ้โหใช้ตั๋วหมดทีทั้งจักรยานทั้งรถเมล์นะ
<laughs> ไม่ได้ก็มันไม่มีแล้วไม่เป็นไรแต่อันนี้มันไปง่ายไปง่ายเพื่อนๆเดี๋ยวไปขึ้นรถบัสนะคะที่ป้ายเนี่ยอยู่หน้าสถานีรถไฟเซบุชิชิบุเนี่ยนิดเดียว
ครับ
ไป จากหน้าสถานีนะคะเดินข้ามทางม้าลายมามันจะมาเจอกับเกาะกลางที่เป็นป้ายรถเมล์มาเลยเบอร์หก
ครับ
นี่ป้ายรถบัสเบอร์หกตอนนี้เราอยู่ที่เซบุชิชิบุ
ครับผม
station เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสไป มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาตรงนี้ป้ายนี้นะเขาชื่อว่าสปอร์ตโนโมริเดี๋ยวเราจะไปที่ป้ายนี้กัน
อ่า
ข้างหลังมันจะมีเวลาบอกบ่ายโมงบ่ายสองโมงเนี่ยเขาจะมี
ตอนนี้อยู่กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะไปตอนเที่ยวบ่ายโมงห้าสิบห้าอีกสิบนาที
โอเค
เดี๋ยวยืนรอเลยตรงนี้
ได้เลย
ลงรถมานะคะเดินมาฝั่งตรงข้ามก็จะเจอตรงนี้เลยอันที่เราจะไปเนี่ยนี่เลยเขาป่าไปเนี่ย
ครับ เฮ้ยที่บอกว่าใช้พลังคือนี่เหรอ
โอ้โหแน่นอนมานี่เลยไป
โอ้
พาเข้าป่าเลยมา
โห
เนี่ยเดินตามทางนี้ไปเลย
โอ้ โห
ไม่มีหลง
เจ๊
ฮะ
ที่บอกใช้แรงรู้แล้วเพราะอะไร
<laughs> เห็นไหม
ไม่มีติดพื้นเลยอะลอยทุกอัน โอ้โหจัดเต็มวันนี้
เนี่ยดูดิ เป็นไม้ไม้สวยดี
อืม
ไอ้กันนิจิวะ
ไม่ใช่ว่า
はい。ではですね、最初にあの注意事項読んでいただきますね。こちらの方、どうぞ。
อ่า
อย่างแรกนะคะมาติดต่อเขาก่อนตรงนี้นะจะเป็นเหมือนเป็นบ้านไม้เล็กๆตรงนี้แล้วก็เขาก็จะให้เซ็นถ้าแกเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ครับ อืม รับผิดชอบตัวเองนะ
คนใส่เขาดี ดูดิ
อืม
อ๋อ งานดี งานดี
โอเค เจ๊
อ๋อ
เราขึ้นไปสองคนถ่ายไง
ก็เดี๋ยวเขาก็ถ่ายกันเองแหละ
ไม่เอา
ทำไมอะ
นี่เลยนี่ นี่เอาขึ้นไปคนนึง
เอาดำมาเหรอ
สวัสดีครับ
เอาดำ เอาดำ
ตากล้องครับ ใส่ชุดครับผม
เอ้ยเอาดำมาด้วย เอา ดำเออ
Wear the harness to him
แล้วใครจะถ่ายเออ
เอ้ยไม่ไม่ไม่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เอาไม่ถือเองหรอกนะกล้องอ่ะ
เรียบร้อย
สามอย่างสำคัญนะคะที่เพื่อนๆต้องรู้เลยก็คือตัวนี้ตัวพูตัวนี้ตัวคาราบินะและก็ตัวนี้ตัวริงสามอันถ้าไม่มีสามอันนี้ปีนไม่ได้นะอันตรายมาก
ครับ อืม อ่า อืมอืม ครับ
โอเคป่ะ let's go ลองซ้อมซ้อมเสียงซ้อมเสียง
โอ้
โอ้โห คือแบบไอ้ที่ปีนมาเนี่ยมันไม่ได้เสียวเลยนะแต่มันเสียวตรงที่แบบมันสูงมากอะคือดูดิเนี่ย อุ้มสูงจากพี่ตากล้องที่อยู่ข้างล่างนี่เท่าไหร่อะดูดิ โอ้ย เนี่ยแล้วยังอันนี้คือยังไม่สุดนะมันขึ้นไปอีกเนี่ยเนี่ย ไม่ไหว ไม่ได้สั่นแต่ขาเนี่ยสั่นทั้งตัว ไป โอ้นี่ดู อันนี้คือแบบไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะมองหาจุดมองตรงไหนเลยเนี่ยข้างล่างคือพื้นเลยอะที่มองได้อย่างเดียวคือสลิงสองเส้นบางๆอะ ดูดิมันสูงแค่ไหน ฉันไม่เดินฉันสไลด์ ทำไมเขาทำทุกอย่างง่ายหมดเลย เนี่ยไปง่ายเดินก็ง่าย มันเดินอยู่ที่พื้นข้างล่างเลย แล้วทำไมเราไปไม่เป็นเลยวะ
อย่างนี้แหละ เป็นที่สรีระ
โอ้ยไม่เห็นจะยากเลย นี่ถ้าเกิดว่าไม่ห่วงว่าเดี๋ยวจะดูไม่ safety นี่เดี๋ยวปล่อยมือเลยนะแกเมื่อกี้วิ่งเนี่ยปล่อยมือเลยนะ โอ้โห
อุ้ย
zipline อุ้ยไม่ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ลองถามเขาหน่อยเท่าไหร่เนี่ย
How long นั่นนี่เมตร
は、えー、สิบแปดเมตร。
eighteen แปดสิบเมตร
ไกลนะ
ก็ไกลอยู่นะ
แล้วสูงด้วยนะ
โอ้ไปก่อนเลยนะ
<laughs>